ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกกคอกอยู่ที่คอกอนุบาลนะเราต้องอนุบาลลูกเป็ด อยู่กับเราสักประมาณ 1-7 วัน ก็จะมีกกไฟใช้ไฟหลอด100 วัตต์
หลอด100 วัตต์3 หลอด
3 หลอด เดี๋ยวจะสับคัดเอาแล้วให้หงายให้ดูว่ามันจะมีหลอดแล้วจะต้องใช้100 วัตต์3 หลอดเนาะก็จะให้อุณหภูมิความชื้นที่พอเหมาะ ก็เตรียมแกบก็หนาประมาณนี้3 เซน ประมาณนี้ค่ะ ใช้แกบเพราะว่ามันจะดูดซับความชื้นได้ดี แต่ถ้าเราหาไม่ได้จริงๆอาจจะเปลี่ยนเป็น ขี้เลื่อย แต่มันก็ไม่แนะนำแกบคือดีที่สุด
มันไม่ปกติจะใช้ลูก เป็ดจะใช้แต่แก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเป็นฟาร์มผลิตพ่อแม่พันธุ์เราจะต้องสต็อกอุปกรณ์วัสดุฟาร์ม
ปกติเราจะใช้ดินแต่อันนี้คือ
แกบเอาไว้เลย ใช้ทั้งคอกอนุบาล ใช้ทั้งคอกพ่อแม่พันธุ์ที่จะต้องเป็นวัสดุรองพื้นของเลี้ยงเป็ดตลอด1 ปี นะคะก็ต้องเตรียมให้เพียงพอ
เดี๋ยวเอาหงายก่อนไหมคะ หงายฟัก
ค่ะเกิดมาเนาะกำลังการผลิตของเราก็คือ หักส่วนสูญเสียไปแล้วจากแม่พันธุ์300ให้ลูกเป็ดในแต่ละสัปดาห์ก็จะเหลือประมาณ 1,200 1,200 ก็จะแบ่งเป็น ตัวผู้600ตัวเมีย600เพราะเวลาอัตราการเกิดของลูกสัตว์ก็จะเป็น 50% 50% เนาะ ทีนี้ลูกเป็ดที่ลงมาในนี้ก็คือจากคอกมา ทีมงานจะต้องคัดเพศก่อน โดยการปิ้นก้นเป็ด
ใส่อย่างนี้
โอเค อันนี้ก็จะเป็น อันนี้พี่เขาจะแนะนำมาดูว่ากกมันใช้เป็นฝาสังกะสีเนาะ จริงๆมันจะมีเรื่องระบบไฟระบบอะไรเงี้ยที่จะต้องดูแลเป็นอุปกรณ์ฟาร์ม
สามหลอด
จะต้องมีความปลอดภัยนิดนึง ค่ะ ชุดรองเท้าก็ต้องเป็นรองเท้าบูทนะป้องกัน เพราะว่ายิ่งด้วยถ้าเราเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่จังหวัดที่มีฝนตกชุกอย่างจันทบุรีเงี้ยตก8 เดือนเหมือนภาคใต้เลย ค่อนข้างชื้นมาก ลูกสัตว์ ถ้ากกตรงนี้ไม่ดีก็อาจจะเกิดการสูญเสียตรงระหว่างกกวิธีดู ก็คือลูกเป็ด ความสม่ำเสมอของลูกเป็ด ถ้าเขาไปสุ่มรวมกันอยู่ ก็คือเขาหนาว เราอาจจะต้องลดกกลงมา ซึ่งกกระยะกกถึงพื้นเนี่ยมันจะประมาณฟุตหนึ่ง30 เซนแต่ถ้ามันหนัก
ประมาณนี้
ประมาณนี้ ก็อาจจะต้องขยับกกลงมาเนาะดูความสม่ำเสมอของลูกเป็ดเป็นหลัก
ประมาณนี้
ขั้นตอนข้ออนุบาลก็เป็นขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญ ถ้าดูแลไม่ดีตรงนี้ก็จะเกิดการสูญเสียได้เหมือนกัน เพราะลูกเป็ดอายุ 1-3 วันแรกเนี่ยจะตายค่ะ ทีนี้เตรียมถาดน้ำถาดอาหาร ถาดน้ำถาดอาหารก็ประมาณ1 ต่อ 1 ต่อ 200 1 ต่อ 300 ประมาณนี้กลางๆ ก็ดู ระหว่างเป็ดตัวผู้กับเป็ดตัวเมียเนาะเพราะเวลาจับขายมันคนละราคา ต้องคัดก่อนที่จะมาลงกก อันนี้พอหมดรุ่นการผลิต
แล้วก็ตัก
แต่อันนี้แกบในแต่ละสัปดาห์ถ้าเกิดพบว่าแกบมันชื้นแฉะเราก็ต้องตักแกบที่ชื้นแฉะออกค่ะ
เราต้องตักออก
แกบจะต้องแห้งและสะอาดแห้งตลอดเวลา อันนี้ การทำความสะอาดก็คือ
ตักแล้วก็โรยปูนขาว
ก็เคลียร์แกบออกเคลียร์แกบเก่าออกให้หมดนะคะ ทำความสะอาดด้วยน้ำ พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ น้ำยาฆ่าเชื้อก็แล้วแต่สูตรสูตรไหนก็ได้แต่ที่ฟาร์มใช้กลูตาราลดีไฮด์ก็อัตราส่วนตามข้างฉลากเลย ค่ะเสร็จแล้วก็โรยปูนขาว การเตรียมขั้นตอนการเตรียมโรงเรือนพวกนี้ต้องทำแล้วมีเวลาพักอย่างน้อย2 สัปดาห์ก่อนที่ลูกเป็ดชุดใหม่จะลงมาอันนี้เป็นการทำความสะอาดในรอบ1 ปีนะ แต่ถ้าในรอบสัปดาห์ก็อาจจะดูทั่วไปมีชื้นมีแฉะอาจก็เคลียร์กันไปเป็นจุดๆ